แล้วดูพริกเขาเสร็จเนี่ย พริกเขาก็อร่อย พริกเขาก็อร่อยนี่ค่ะใส่ลงไปเลย นี่นี่นี่เนี่ยดูจะเนี่ยอร่อยมาก เป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย แล้วน้ำแกงเขาก็เชงเชงสะอาด สะอาดมากๆเลยแหละคุณผู้ชมที่เนี่ย เครื่องในนี่สะอาดอร่อยที่สุดในประเทศไทย อืม เครื่องในนี่สะอาดอร่อยที่สุดในประเทศไทย อืม หาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคิดดู ซอยเล็กๆตอกวัดพระพิเรนสี่แยกวรจักรค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มาจอดรถใน ในวัดพระพิเรนได้มีที่จอด อืมอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมาก เนี่ย กระเพาะหมูอร่อยมากกรอบ แล้วไม่มีเหม็นกระเพาะหมูที่นี่อ่ะ กรอบและอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย อืม เขาต้มกระเพาะหมูมาแบบว่าไม่เหม็นแล้วชิ้นใหญ่ๆแล้วกรอบๆ